Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Peiyk Raider TV นะครับผม อ่า วันนี้เราก็คอนเทนต์เหมือนเดิมครับ ยิงหัว ยิงตะพึดตะพือครับผม ยิงแต่หัวครับ อ่าก็ ใครชอบหรือมีเทคนิคดีๆ หรือมีแบบ อ่า ความรู้เกี่ยวกับ อ่า สเต็ปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มากมายกว่านี้ อ่า ช่วยแนะนำคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ผมจะได้ไปฝึกนะครับผม อ่า แล้วก็เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็มีแข่งโปรลีก Freefire ด้วยนะ ก็ ก็คือเขาก็ได้แชมป์กันไปแล้วแหละครับ เออ แต่ว่าผมลงคลิปไม่ทันไง เออ ทุกคน <laughs> ก็เนี่ยครับ ผมก็ซ้อมมาสามซีซั่นแล้วตอนเนี้ย ผมผมซ้อมนะ ผมซุ่มซ้อมเกี่ยวกับเกม Freefire เนี่ยนะ มาสามซีซั่นแล้ว ใช่ เพื่อที่จะแข่งโปรลีกทุกคน ปีนี้ก็เป็นปีที่สามนะ ที่ผมยังซ้อมอยู่ ยังซ้อมอยู่ยังไม่ได้ไป อ่าเขาเรียกว่าไง ยังซ้อมอยู่อ่ะทุกคนยังไม่ได้แข่งนะ <laughs> ก็นั่นแหละ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอแค่คุณกดไลค์นะครับ กดไลค์ให้ผม ผมจะพัฒนาฝีมือต่อไปครับผมเพื่อเพื่อครับ เพื่อสักวัน ผมจะได้ไปแข่งโปรลีกนะครับผม อาจไม่แน่อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ ใช่ปะ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนใช่ปะคุณผู้ชม แบบ บางทีก็ อาจอาจจะ ยังไงอะ ปีหน้าก็อาจจะได้ไปก็ได้เลยก็ได้นะ มันก็ไม่แน่นอนหรอกทุกคนผมผมเชื่อ ผมเชื่อใน เขาเรียกว่าอะไร ผมมีศรัทธาในตัวเองอ่ะ ผมก็อยากลองไปไง อย่างน้อยแบบ เออหาประสบการณ์เนาะ ถูกไหม ไม่ไม่ได้แชมป์ไม่ได้อะไรก็ ก็ดีอ่ะผมว่าอย่างน้อยๆคือก็ไปหา มิตรภาพใหม่แล้วก็ ไปเปิดโลก เปิดโลกกว้างๆหน่อยเออแบบผู้คนแบบเยอะๆใช่ปะ ก็นั่นแหละทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเหมือนเดิม ยิงหัว ยิงหัวสะบัดเมาส์ โอเค เริ่มได้ let's go เออคุณผู้ชม แล้วก็นี่นะ ผมว่าฝากไว้อีกอย่างนะคุณผู้ชมนะผม จริงๆนะ คือ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ผมผมว่า กำลังสร้าง ช่อง ช่องนี้นะคุณผู้ชม อืมผมว่า ก็อย่างว่าคุณผู้ชมทำช่องทำ channel ทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยากมีคนติดตามใช่ไหมอ่ะ อย่างอย่างผมก็อยากอยากมีนะ แต่ว่าไม่ได้อยากแบบว่า เอ่อยังไงอ่ะ เป็นคนโด่งคนดังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นไง ก็แค่อยากมีแบบผู้ติดตามอะไรเงี้ย คอยเข้ามาดูผลงานเราดูเอ่อ ความพัฒนาของเราอ่ะ แค่นั้นแหละที่ผมต้องการอ่ะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมา มีใจนะคุณผู้ชมเออคุณผู้ชมก็ กดไลค์ให้ผมหน่อยกดติดตามให้ผมหน่อย แค่นั้นแหละ ผมจะแบบอืม คุณผู้ชมเนี่ยโคตรน่ารักเลย เออผมก็จะแบบ รักคุณผู้ชมมากๆเลยนะเออ จะให้ผมเป็นแบบ เป็นแบบไหนอะ แบบแบบ ช่องหัวแบบหัวร้อนๆไหม ผมก็ไม่ได้ไม่ต้องการให้คนมาด่าไง ช่องหัวร้อนๆนี่เขาก็ ผมเข้าไปดูนะ เขาก็โดนด่ากันเยอะนะคุณผู้ชมเออ ผมว่า ถามว่าผมเป็นแบบนั้นได้ผมเป็นได้นะ แต่แต่ ไม่ดีกว่า มัน อย่างว่าแหละคุณผู้ชม สิ่งไหนที่เราได้มาง่ายๆอ่ะ มันก็ย่อม ไปจากเราได้ง่ายๆเหมือนกันนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชม ก็ฝากไว้เท่านี้นะคุณผู้ชมนะ รักคนดูทุกคนนะครับ ถึงแม้จะมีคนดูเพียงหนึ่งคน ผมก็รักนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณจริงๆ จากใจ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คุณผู้ชมนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ คุณคุณผู้ชม ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ทุก การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเรานะครับผม ทุกคอมเมนต์ อ่าทุกคำแนะนำทุกคำติชมนะครับผมผมจะเอามาพัฒนาตัวของผมเองนะ ตอนนี้ผมก็ได้แต่ว่า ว่าผมว่าผมจะซ้อมอีกสักสองปีอ่ะ ก่อนผมจะไปแข่งโปรลีกอะนะ ผมว่าจะซ้อมอีกสักสองสองปีนะคุณผู้ชมเป็นห้าปีไง อ่าพื้นฐานจะได้แบบว่า ปึ๊กปึ๊ก อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละคุณผู้ชมนะ ก็ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม ไว้โอกาสหน้า เจอกัน Let's go.
Here we go.